ล้าน
พี่น้อง ขอเสียงสุนรกชัยจักรอยนะครับเด้อ
โอ้ ทิศทางปลอดภัย ท่านวุฒิชัยอาจารย์จากเชิญครับ
เป็นบั้งไฟล้านบั้งแรก
จนกว่าจะตกนะครับ ท่านวุฒิชัยท่าน
บั้งไฟสิบล้านบั้งแรกนะครับ
ล้าน
กะทิบรรยายเลยครับ
ไปเต้านะครับ
ไปทางทิศทางใดท่าน
ไปเต้าสามสี่หารอบ
เอ่อ
นมโตดันโต
ลงแล้วครับใช้เวลาไม่ถึงนาทีครับ
อ่อนแอ เบรกลูกเบรก
โอ้ย
เบรกลูก
นอนนะยังยังโอ้แต่ปีนี้ขึ้นได้นานนะยังยังดันยังดันต่อครับ
ยังดันยังดัน
อ่าพี่น้อง
ถึงยโสธรแน่
ขอเสียงตบมือให้นายแพทย์นรงค์ชัยอีกจากเทียหนึงนะครับ สุดสวัสดครับ
ไปทางลอยไปไกลมาก
ทิศทางทิศทางไปทางไหนกะทิ
ทิศทางปลอดภัยครับ
ไปทางบ้าน
ไปสิบล้านไป
เลย
เอ่อ
ลงซี่ครับ
ไปยังไม่ลงครับปีนี้
ลงซี่โอ้ยอุสวาเนาะ
ปีนี้เกิน
ครับลงซี่
เป็นห่วง
นาทีแล้วครับ
นี่แหละบังลั่นขนาดใหญ่นะครับ
เออเป็นห่วงพี่น้อง
โอ้ไปไปทางยโสธรนะครับ
สันถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
ครับขออนุญาตแจ้งเวลานะครับบั้งไฟแสนในฐานจุดที่ 5 หมายเลข 70 นะครับ ของคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนดึงเสียกอยู่
เอ่อว่างไปก่อนว่างไปก่อนฐานที่หาท่านเทพพนม
อันตรายอันตราย
เอาโอเค
อตล
นะครับ
ครับ
อตลอันตราย
ขออนุญาตทางด้านฐานจุดที่ 5 นะครับอ่าขยับขยายเลยครับ ขยับขยับเลยนะครับ ต่อไป เราบั้งไฟที่ฐานจุดที่ 4 เป็นบั้งไฟแสนของคุณมะไลอินสำโรงมอบให้ทางด้านสากลการช่างเป็นผู้สร้างสรรค์ จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
อ่าที่ที่อ่าตัวนี้ลงลงไว้เลยเด้อตัวนี้
บ้างแรกครับ
ดูด้วยนะครับ
ขึ้นไปแตกกะ
ดูหางดูหางนะครับ
เออ นั่นละ
นี่นี่บังไฟแตก
หางแล้วก็
เออ
แตกครั้งแรก
มือเด้อผลแดงๆเด้อแดงๆเด้อมึง
ที่
ผู้กองมึงซอยกันเด้อ
เบิ่งเด้อล่ะเด้อ
ครับ
ว่าเป็นบั้งไฟแสนใช่ไหมครับ
เป็นบั้งไฟแสน
บังไฟแสน
นี่แต่
บั้งแรก
ครับ
บ้างแรกแต่เช้ามา
นะครับบั้งแรก
ก็เอ่อตามกติกาก็ปรับ 1,000 บาทครับ
ความพร้อมความพร้อมมาที่ฐานที่สามฐานที่สอง
ฐานที่สามฐานที่สองหยับลงมาก่อนลูกเอ้ย เออ ไอ้หนุ่มผมยาว
ฐานที่ห้าฐานที่ห้าอย่าพึ่งนะครับ ฐานที่ห้าอย่าพึ่ง
เอ่อฐานที่ห้าล้างล้างอย่าเฝ้า
วางก่อนลูกหลาวางก่อนวางก่อนนะครับ
วางไว้ก่อนล้างล้างล้างวางไว้ก่อนละเออด้วยความเคารพ
เอออยู่ อยู่ฐานที่สองลงมาก่อนลูกนี่นี่ผู้แย่ต่ออยู่นี่ ฐานที่ห้าฐานที่ห้าว่างเลยท่านผู้กอง
อ่าหันหน้า หันหน้าสู่ผี
ดึงดึงเชือกอยู่ดึงเชือกอยู่นี่
เออจะจะหันอันนี้สู่ผัวเด้อ
ดึงเชือกไหมดึงเชือกไหม
ดึงเชือกกับ
เอางี้ครับ
วางไว้สักวันเด้อครับ เด้อด้วย
เอางี้เอาพูดทีละท่านนะครับ อย่าจะพูดสวนกัน เวลาวิทยุแล้วมันจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับเอาทีละ
ครับ
ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่สามลำดับต่อไป
ท่านครับ
เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สามหมายเลข 04 ของนางสาวอัชรา อุ่นเรือน นายธำรงฤทธิ์พันทวี ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทฟ้าใหม่นัก ฟ้าใหม่หนองบัวแดงสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป โอ้ไปแล้วพุ่นมาที่นี่ความพร้อมแจ้งมาเลยครับ ฐานที่สองเบอร์สิบ
ฐานที่สอง number หนึ่งศูนย์ครับ นายวิชัย ดอนคำเป็นบังไฟแสนนะครับ ค่ายนครแกเบิกฟ้าครับ ท่านอาจารย์
ครับผม
เบิกฟ้านครแก่นะครับ คือคืออย่างนี้นะครับ
ชัดเจนชัดเจน
ท่านอยู่กับพื้นก็สวยแล้วล่ะ ไม่ต้องไปยืนอยู่บนฐานนะเอยบนคูนะครับ ท่านก็สวยมากกว่าอีก นั่งลงเถอะครับ สวยอยู่แล้วครับ ไม่ต้องยืนก็เห็นครับผม สวยอยู่แล้วครับ เอาผมมือเพิ่นลงเพิ่นเพิ่นนั่งลงแน่
เอาสวดสวดให้เพิ่นจักบาทนะครับ ผู้เพิ่นนางลงครับสวดสวดนะพี่น้อง
เออมันบังพื้นเพิ่นครับอ่าสวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้วนะครับ
ที่ฐานจุดที่สองนะครับ แต่ว่าฐานจุดที่หนึ่งนี่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ เป็นบั้งไฟล้านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเวลานิดนึงนะครับ
อ่าท่านอ่า
เราคงจะยังยังไม่ปล่อยบั้งไฟนะครับ
ขอข้อมูลฐานที่หนึ่งบั้งไฟล้านเลยครับ
เอาเอาเอาบังไฟฐานที่หนึ่งมาเบิ่งกันนะ
เอ่อบั้งไฟล้านเพื่อว่าเราจะได้บรรยาย
ข้อมูล ข้อมูลฐานที่หนึ่งมา
ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ
เอามาก่อน
ของทิติบอกทิติศรีนวลใช่ไหมต้องเต
ฐานที่หนึ่งโอ้แมนแมนอยู่ครับเนี่ยเป็นบังไฟลานค่ายเทพเวลา number ศูนย์แปดนะครับอ่าตอนนี้ก็กำลังตกแต่งอยู่อ่ามีประดับบ่เนี่ยบังไฟลานมีบ่อ่าไม่มียกมือบายบายปานเทพพรเพชรอุบล
เอ่อฐาน
เอาลงมาสักวันลูกจะขึ้นไปแต่งมันมันมันซานะครับ ด้วยความเคารพนะครับ
เอางี้นะครับ
ไอ้ายบุญเพ่งบอกนะ
เอ่อท่านท่าน
พญายร่องบอกนะครับ ลงมาสักวันอืม
ท่านผู้กองขออนุญาต ขอหารือฐานที่หนึ่งของต้องเตนั้นนะครับเอ่อลงมาก่อนได้ไหมครับ จะจะได้
ลงมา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 ด้วยความเคารพ
เอาเอาพูดทีละคนครับ ผมพูดก่อน ให้ฐานที่หนึ่งลงก่อนนะครับ ถ้าเราปล่อยฐานที่สองเราจะได้ขึ้นฐานที่สามไปด้วยกันและฐานที่สี่ด้วย ดีไหมครับเอ่อในช่างลงก่อนนะครับช่างลงก่อน
ดีครับ ท่าน ท่านประธานดีครับ
ให้ผมพูดให้จบก่อนนะครับ ครับผมครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สองนะครับ
โอเคครับความพร้อมมาอยู่ที่ฐานจุดที่สองนะครับ เป็นบั้งไฟแสนหมายเลขสิบของทีมงานเบิกฟ้านครนะครับ ผู้สรรสร้างไปทางด้านคุณวิชัยดอนคำจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
อ่าอ่าลงบัญชีไว้เด้อหางไปทางไหนท่านกะทิเบิ้งแน่
จะคล้ายๆกับปีที่ผ่านมา
เออ เออบ่เป็นหยังครับ
ดูนะครับดูนะครับ
แต่ว่าดีระวังนะครับหางนะครับหาง
หลังฐานหลังฐาน หลังฐาน
หางหาง
อยู่หน้าฐาน
เออ
ปีที่เราขออนุญาตท่าน
แตกเป็นบั้งที่สอง
พี่ไผไปอย่างวะโน่หน้าฐานเฮา
เอออยู่
เออบ่บ่บ่
หลัง
หลังฐานอยู่หลัง
มีครับ
ฐานหลังฐาน
ฐาน หลังฐานที่ห้านะครับ หลังฐานที่ห้า
ถ้าปลอดภัยยกมือขึ้นหน่อยครับ
อ่ายกมือ
ปลอดภัยไหมครับปลอดภัยโอโอเค
เออ
โอเค
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าว ทีนี้ฐานที่หนึ่งสองสามเชิญตามสะดวกครับ
ฐาน ฐานที่หนึ่งนะครับข้อมูลมาเด้อ
เชิญประกอบต่อเลยครับ เชิญตกแต่งต่อเลย
อ่าฐานที่หนึ่ง number ศูนย์แปดครับท่านอาจารย์ ท่านทิติถีนวลนะครับ เป็นหมักไฟลานเด้อพี่น้องหมู่เฮาของไงยับออกยับออกเด้อบาดนี่ยับออกพี่น้องยับออกยับออก ด้วยความเคารพนะครับเป็นบั้งไฟล้านเด้อครับเด้อนะครับเออ
เอาสิได้อขออนุญาตพ่อใหญ่บุญจรัตอนันตพักษ์พ่อใหญ่บุญจรัตอนันตพักษ์อ๋อพ่อใหญ่เหลิมพ่อใหญ่เหลิมให้มารับพ่อใหญ่บุญจรัตอนันตพักษ์แน่มาจากกาฬสินธุ์นั่นเราหลงหมูอีกอย่างหนึงหมูก็หลงเล่าซะนี่เล่าหูจะควบมันยังต้องมาถ่ายอยู่นี่
อัน
พวกเจ้าหลงเล่าได้จังไดเนี่ยพ่อใหญ่เหลิมเด้อมาเอาเราเนี่ยเด้อ
ครับขออนุญาตท่านอาจารย์เอ่อฐานที่สองอย่าเพิ่งดึงขึ้นนะครับอ่าวางไว้ก่อนนะครับ หลีกทางให้บั้งไฟล้านฐานที่หนึ่งของอัน
เออ อะอะเดี๋ยวจะขอหารือฐานฐานที่หนึ่งบั้งไฟล้าน ถ้าปล่อยให้ดึงก่อนทันไหมครับ ดึงยังไงครับหรือหรือหรือว่าจะจุดเลย
อย่าเพิ่งดึงขึ้นครับ มันจะเสียเวลาครับท่านอาจารย์
ครับผมครับ
เออ
เอ่อขอโทษนะครับท่านที่มาชมเที่ยวงานนะครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าให้ประกาศเลยนะครับ การประกาศหลายนี่ว่าได้จุดบังไฟได้พี่น้องตั้งเช่นนี้สิแล้วนี่พญายล่องอนันต์นาโทพญายตีตีตีสิบเอกประสิทธิ์บุญโสภามารออยู่ข้างเวทีกรรมการ ต่อไปนี้สิบ่ประกาศได้บัดนี้เด้อจะมาใจดำเด้อให้ให้ประกาศบันเสียสองร้อยเด้อบัดนี้ เออบ่เป็นหยังดอกที่ตนกันอยู่แต่ว่าพอเข้าประกาศนี่บ่ไฟมันบริจุดปองไผ่คุณทิติศรีนวลหรือว่าต้องเตผู้กำกับการแสดงผู้กำกับภาพยนตร์นะครับเจ็ดร้อยล้านบาท ดังที่สุดก็คือสับเปลอเออ
อ๋อแม่นดีๆวะเจ้านาย
ก็ก็ที่ผมพูดนี่ก็คือข้อมูลที่ถูกต้องนะครับเป็นคนบ้านเรานะครับ
โอ้ครับครับ
ที่ติศรีนวลเดียวต้องเตเอ่อผมเป็นต่อเขาอยู่ที่ความหล่อผมหล่อกว่าเขานะครับ เพราะว่าเขาผมยาว
อ่าผมไปเบิ้งอยู่ได้บักสับเปลือนะ
พร้อมนะครับ
เอาเจ้านายบาดนี้แล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ทิติศรีนวลสักครู่หมายเลขแปดใช่เลยทิติศรีนวลฐานที่หนึ่งเทเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ ต้องเตสามสองหนึ่งไป ตอนสงกรานต์ต้องเตก็เหมารถจากกรุงเทพให้บ้านเรามันขี่กลับบ้านฟรีนะครับ เออ
เออ
เบิ่งได้ท่านกะทิ
เออลูกหลานบ้านเราเหมารถทัวร์สองคันนะครับ
ท่านกะทิ
ใครไม่มีรถกลับบ้านฟรีนะครับ
บั้งไฟจะเดินทางไปทางบ้านท่าสะอาดนะครับ ทางบ้านท่าเด้อ
เบิ่งในเด้
นะครับเบิ่งในท่านกะทิ
อท่าน
ไปไกลครับ
กะทิเบิ่งแน่ล่ะเอ้ย
บอล่ำแต่ไปทางยาวครับข้อแปด
ของงดให้ท่านกะทินะครับภาคพี่น้องรับฟังทางวิทยุ ก็จะได้รู้ว่ามันไปทางไหน แบบไหน
ไปเงาเงา
อีสานอีสานพูดไทยได้ไหมอะ
ทิศทางข้างบรรทาสะอาดนะครับ โอ้ย ไปไกลครับ
ขออนุญาตท่านพุทธิชัยนะครับ บนเวทีนี้เอ่อไม่ใช่ดารานะครับ ไม่ใช่ดารานักแสดงหญิงนะครับ เป็นท่านสสจิราพรสินธุไพรนะครับ และก็คณะหลายๆท่าน ซึ่งท่านธนพลโอคพนมกำลังรวบรวมรายชื่ออยู่ครับผม
ไปยาวๆ
อีก
แต่ก็เบรกก็ขวางได้ครับ
ครับอีกสักครู่จะให้ท่านมาเจรจาให้กับพวกเราฟัง
ควันติดมาบางๆ หมุนตีเป็นวงเก็บแคบองศาไม่สูงแต่มีความเบาครับร้อยกับห้าคะแนนผ่านไปบังไฟลานของกองเตครับ จากค่ายเทพเวลา ไปเงาๆแต่กะเบาครับ
อยู่ที่ไหนครับ อยู่ทางที่ไหนแจ้งด้วย
ด้านซ้ายของก้อนเมฆก้อนหนานะครับ
ครับ อยู่ทางบ้านท่าสะอาดปะ
น่าจะเลยครับ
เอ่อ
โอ้
ขออนุญาตแกมนิดนึงนะครับ
น่าจะเลย
ท่านพุทธิชัยเอ่อบ้องไฟสิบล้านของท่านสสนั้นจะมีการลำลำลำออยบ้านเฮาเนาะลำอ่อยนะครับเอ่อของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ บ้านเรานานๆทีมีครั้งนะครับ
ได้แล้วบอกผู้ล่ำ
ป่านนี้
เอ่อมีครับเตรียมไปแล้วนะครับลำโดยคุณครูปลาเค็มจากปทุมรัฐครับฐานที่สี่พร้อมครับ
อ่าท่าน ท่าน ท่านอาจารย์เอ่อปล่อยฐานที่สี่ก่อนได้ไหมครับ
เอาฐาน
ครับผม
อะปล่อยได้เลยครับ ปล่อยได้เลย
เออ
โอเคครับ
ฐานที่ห้าหลบนิดนึง
อ่าฐานที่ห้านะครับลบเดอร์เทพนมหันหนาเข้าสู่ผีอย่าหันอันนี้เข้าสู่ผัว
เอ่อไม่ไม่เราไม่เล่นนะครับ เรามันออกอากาศไปไกลนะครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สี่
นะครับฐานจุดที่ 5 ว่าไงครับ โอเคยังอะ
ได้ครับได้ครับ
อะโอเคนะครับ ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนที่ฐานจุดที่ 4 หมายเลข 22 ของคุณปุญชวัฒน์ตั้งเกื้อมิตร มอบหมายทางด้านสากลการช่างเป็นผู้สร้างสรรค์ 3 2 1 ไป
ครับผมขอไล่เส้นสากลการช่างเนี่ยนะ
อัน
เก่งมาก ๆ นะครับหลายคนชื่นชม
ท่านอาจารย์นะครับ เราจะปล่อยบั้งไฟล้านอีกสักบั้งได้ไหมครับ ก่อนจะเป็นบั้งไฟของท่านรัฐมนตรี
อ่าเราเราจะจุดไปเรื่อยๆ จนกว่าที่เวลาอาจจะนำบ้องไฟ 20 เอ้ยไฟ10 ล้านขึ้นสู่ฐานนะครับไปจุดไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับด้วยความเคารพครับ